อีกยกหนึ่ง หาปลากินพี่น้องหาปลาสะดุ้ง
มาเถียงมันก็มีอยู่เฮียนมันก็หลายอยู่นั่นล่ะ
ยกสะดุ้งครับมาหาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้ง
พวกปลาขาวไปยังบ่มี
บ่มี
อันนี้ปลาอิหยัง
ปลาเข็งมีแตะรุ่นเนี่ยเอาอยู่บ่
อ๋อปลาเค็งน้อยโอ้ยบ่
เพราะว่าคำ
บ่มีน้อย
มีก็อยู่บ้านเพิ่นมีหลายอยู่
เค็งน้อย
นี่มันมีอยู่นี่
มันต้องปลาขาว
เพิ่นกลับอยู่หันก็สิสาวบาทนั่น
อืม ปลาเข็ง
คันสิเอามันก็น้อยน้อยคันเอาตัวน้อยก็ซ้ำนี่ล่ะ
อืม อ๋อเอ้ยเอาไว้ก่อนน่ะ เออปลาเข็งหน่อย อยากได้ปลาขาวนะ
บ่มีคู่มือได้อยู่
ปลา ปลาขาวปลาซิ่ว
บ่มีบ่มี
ถ้าผมก็จะเอาหาอยู่ครับ
เออ
บ่มีเบิด
อืม แก้ม
ไม่ไม่
ยก เดี๋ยว
มันย่ายยก
เดี๋ยว เดี๋ยวยายมันยก อ่ายกสะดุ้งครับ อืม
ของเพิ่นสิไปของหยัง
ยกละแม่ยกเป็น
ยกบ่
ยกยกโซ่ดูยกโซ่ดู อ้าวยกยกยก
โอ้ยขึ้นง่ายอยู่ขึ้นง่ายอยู่
ขึ้นง่ายแล้วมันอัน มีอันนั้น มาสิทันป่าบุค่ะมันมีก็เลย
เอาเอานี่
ต้องยกเร็วๆเหรอ
เอา
เอาไหมอ่ะ
เรื่อยๆ
สะดุ้งไงครับ
ดึงลงเลย
ระวังมือเขาลอกเด้อ
โอ้มาท่านว่าป่า
นี่บ่
มันจะเป็นนี่นี่มันเป็นห่างเด้นี่
อะดึงขึ้นชุกปานนั้น
เอาบ่
มาหาซื้อปลาครับแต่ว่ายกยกเอา
บ่มี
บ่มีติ
ป่าบ่มีแต่มันมีมันดิ้นแล้ว
อันคันห่างเดี๋ยวพ่อใหญ่อากมาสอมให้เด้อ
นี่
ไหนปลาอยู่ไหนไม่มีสักตัว
โอ๊ย
ปล่อยลงเลย
บ่มี
โอ้ยปล่อยลงเลยบ่แม่นมืออาชีพ
ไป
อันมันห่างเดี๋ยวพ่อใหญ่อากมาสอมให้เด้อ
บ่ได้กินดอกบ่แม่นมืออาชีพ
เอาเอาเป้าเอาเป้า
เดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวฟ้า
เอาลงมัน
เอาลง
ยังใส่พร้อมบ่
เด้อ
โอ้ขอบคุณครับ
ปื๊ดโถ
ถ่ายรูปหน่อยนะครับ
อุ้ยปลาครับปลายกย่อครับผม
ถ่ายยกย่อครับ
นี่ ปลาเข็งน้อยกำลังหมกแซบ
เราไปถ่ายย่อเทน้ำ
อย่างนี้หมกทั้งตัวเลยแล้วข้าวเหนียวจ้ำเป๊ะเป๊ะ
เขารู้เรื่องไหมเป๊ะๆ
มานี่มานี่มาถ่ายย่อก่อน
หมกใส่ผักอีตู นายกขึ้นสิ อ่านี่คนหาหรือว่าคนกิน
ครับ
คนกิน
<laughs>
ถ่ายไปยอด้วยน้ำด้วยจะได้รู้ว่ามาหายอ
นี่ยอใหญ่ครับมาดูยอใหญ่
กินนี่นะ โอ้ได้ทีละหลายอยู่ตัวนั่น
ได้เท่าละลายเติบอยู่
เออนี่แหละพอดีมกนะนี่ปลาอย่างนะ
ปลาขาวปลาขาวหน้าปลาขาว
โอ้
ปลาขาวสวย
เออ
ครับ
เออ เอาเสียไปมกนั่นแหละ อู้นเสียไปชน
ว้ายเฮ็ดจังไดจังไปจังไดสิ
บ่ผมสิไปเฮ็ด
โอ้เตี้ยเตี้ย
เอออัดน้ำแข็งไปเอง
มีน้ำแข็งอยู่
เตี้ยตกใจเบิด
<laughs> กำลังสิกลับชนมื้อนี่
โอ้บาทหนึ่งบาทหนึ่งได้หลายอยู่เลยเนาะ
ได้หลาย
อันได้หลายอยู่แต่ว่ามื้อเช้าข้าไปเฮ็ดบุญอยู่เป็นวันศีลน้องเขาก็เลยมา
โอ้ ไปมึงลงข้างล่าง
ไม่ได้
ตามมาผิดแล้ว
ต้องให้น้าแกมาอู้ยเห็นปลาขาวหน่อย
ปลาขาวปลา
อืม
เจ็ดโค้งปลาอีหยังเนี่ยล่ะ
เอาเลยครับร่วมมาละ
แม่น
ปลายกย่อครับปลายกย่อเบิ่ง
ย่อนั่น
เรียกผสม
เต้จีน้ำแข็ง
บ่ให้แนวมาแล้วเดี๋ยวเพิ่นไปเอาอัน
เอาใส่ถุง
มา
ใส่ถุง
นี่ถุงอร่อยนึงล่ะ
เออ
มันมีไป
ปลาซิวน้ำบ่
ฮะ
ปลาซิวบ่
ร่วม
นั่นแหม่
รวม
แค่ที่วางเลยนั่น
พอมึงนะ
โอ้ย
ปลาปลากับปลาขาวอันปลาซิวอ้าวปลาหยังนั่นล่ะ
เขาเอิ้นปลาขาวยังครับนี่
ใช่ล่ะ
ปลาขาวซอย
ปลาขาวซอยปลาขาวอัน
ปลาคาบของมี
เออปลาเค็งปลาอีหยังเนี่ยล่ะ
ส่วนร่วมปลา
อันนี้ปลาอีกำนี่ คันข้าเจ้าไปขายปล่อยข้าเจ้าก็ได้สองร้อยพุ่นละอันนี้ขายกันไปกินซื้อแมนข้าเจ้าตักสองตักตักละร้อยเออเอาเฮ็ดคักๆมันมันขลงโซเชียลเขามันบอกได้วันนี้ของอีมอน
บ่
เออ
เป็นจังไหนคือบอก
จากเขาเป็นหยังคือบอก
อ๋อมันเป็นปลาน้อยบ่ทารุณสัตว์นะนะ
เขาบ่อยากให้ขาพันป่าให้เลยพุ่น
เออเขาเรียกว่าทารุณสัตว์ โอ้ยได้ของแซ่บแล้วได้ของแซ่บแล้วจ่ายไปเสีย
เอาน้ำเอาน้ำใส่บ่
บัว
บ่บ่
น้ำแข็งอยู่
บ่
ใส่น้ำแห้งตาย
แมน
เดี๋ยวออกไปหน้าจัง
เอาไปใส่น้ำแข็งเลย
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านมาพ่อนั่นจะวางทางนั้นอีก
เออครับ
มีอีกอยู่
มีอีก
คนละลายอัน
ปลาขาวหน่อยบ่ขาวสวย
ครับ
โอ้
ไปไทยป่ายังมีเบิดจังหวัดเลย
เดินกันมนุษย์
ครับ ให้น้ำมาให้น้ำมา ไม่ตายหรอกไม่ตายมาของ
อุ้ย อุ้ยอันนี้หอยสีทองครับผมนี่ หอยจากธรรมชาติเลยนี่โอ้ย อีสานบ้านเฮา ของกินมื้ออึดครับผม อุ้ย อุ้ยพุ่นน่ะ โอ้ย หอยหลายตัวนี่ โอ้ย เก็บหอยเก็บหอยไปก้อย โอ้ย หอยจูบเดี๋ยว หอยจากธรรมชาติครับผม <laughs> เก็บเองเลย โอเคไป พี่น้อง
เต็มถังเลย
นี่ อู้เต็มคู่ถังเลยพี่น้อง แวะซื้อปลาเพิ่นจักหน่อยปลาสะดุ้ง
มันที่ว่าหากับบ่เสีย
แต่ว่าหอยเก็บเองครับได้เต็มถังเลย โอ้สุดยอด อุ้ยปลาขาวสอยพี่น้องพอดีมกครับ คุณนะสดสดโอ้ยปลายกสะดุ้ง
อันนี้ปลาซิวครับปลาซิว
ปลาขาวสอย
ปลาซิวครับ
<laughs> โดดออกมาแล้วพี่น้องอุ้ยสดครับ ของแสบของแสบมาเอาไปมกเด้อ
หมกใส่ผักอีตูย่างแซ่บเลย
อีแต่สอน
แตกยาวๆมันได้ตายใหม่ๆเลยตกสะดุ้งอยู่ข้างทาง
โอ้ยของแสบพี่น้องได้แล้วของแสบพูนะ โอ้ยไปเจอปลาสะดุ้ง เหมามาเลยครับผมเอาลงไปกินชลบุรี เอ้ยพูนะ
ถุงละร้อย
อุ้ยร้อยเดียวครับนี่ถุงละร้อย ยกสะดุ้งสดๆเลยครับผมจากธรรมชาติอุ้ยพูนะ
นี่ม้วนนี้
ถุงละร้อยครับผม อุ้ยสุดยอด
เยอะเลยครับ
ของแสบ <laughs> ก็เลยเหมามาเลยครับบุญ
เอามาเลยครับ เอามาให้เยอะๆ